รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เวลาหมุนผ่าน ร่างกายก็เปลี่ยน จงเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง มาทำชีวิตให้โรคร้ายนั้นยำเกรง มาเป็นรุ่นใหญ่ไกลโรค รุ่น ใหญ่ ไกล โรค รุ่น ใหญ่ มาเป็นรุ่นใหญ่ไกลโรค
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรุ่นใหญ่ไกลโรค ดิฉันแก้มบุ๋มบุปผานินสวัสดิ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่เรามาพบกันนะคะ เราจะมาร่วมพูดคุยถึงโรคภัยต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้สูงอายุ รวมไปถึงบุคคลอันเป็นที่รักภายในครอบครัวของเราค่ะ ในช่วงรู้ทันโรคของเราช่วงแรกวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอาการคันผิวหนังในผู้สูงอายุกันค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพัชชาพงษ์เจริญ จากหน่วยโรคผิวหนัง ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะบุ๋ม
วันนี้เราจะมาพูดถึงอาการคันผิวหนังในผู้สูงอายุกันค่ะ ซึ่งหนูอยากทราบว่าอาการคันโดยปกติของช่วงวัยทำงานวัยเด็กกับผู้สูงอายุมันมีลักษณะแตกต่างกันเหรอคะ
ค่ะ อืม คืออย่างนี้ค่ะพอเอ่อคนเรายิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยค่ะปัญหาเรื่องอาการคันจะยิ่งเยอะขึ้น
ค่ะ อืมอ่ะจริงเหรอคะ
จริงๆค่ะจากสถิติที่เราเก็บมานะคะพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการคันถึงประมาณแบบ
ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าสูงมากเลย
ในผู้สูงอายุทั่วๆไปทั้งหมด
ค่ะ
แล้วยิ่งอายุมากขึ้นก็จะยิ่งมีอาการคัน
อืม
เอ่อเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรอะคะ
อ่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะจริงๆเราจะแบ่งสาเหตุหลักๆเป็นสองอย่างอันที่หนึ่งก็คือสาเหตุหลักจากตัวโรคผิวหนังเองนะคะกับอันที่สองก็คือสาเหตุจากโรคภายในร่างกายซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
คนไข้อาจจะมีโรคอะไรซ่อนอยู่แล้วก็มาแสดงออกด้วยอาการคันได
ค่ะ อ๋อ
้ นะคะ
หมายถึงมีโรคซ้อนอยู่ค่ะแต่ว่าอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว
ใช่
แล้วก็มีลักษณะอาการคัน
ถูกต้อง ใช
ประก่อบกันในการโชว์ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้ลักษณะอาการคันของ เพศหญิงเพศชายในผู้สูงอายุลักษณะอาการคันของเขาก็จะแตกต่างกันด้วยไหมคะ
เอ่อเพศหญิงเพศชายอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะก็ก็จะมีความคล้ายคลึงกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วระดับ
อ่า
อาการคันมากน้อยเหมือนกันหรือแตกต่างยังไงตามช่วงวัยอะค่ะ
เอ่อก็อย่างที่กล่าวแล้วก็คือในในคนไข้ที่ยิ่งอายุมากขึ้นปัญหาเรื่องการคันก็จะเยอะขึ้นนะคะนี้นี้เดี๋ยวหมอจะขอพูดถึงสาเหตุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของอาการคันนะคะซึ่งอันดับแรกเลยก็คือคันที่เกิดจากโรคผิวหนังนะคะซึ่งก็จะมีมากมายหลายสาเหตุซึ่งก็จะตรงตามแล้วแต่ว่าเขาเป็นโรคอะไรแต่ว่าในผู้สูงอายุเนี่ยสาเหตุทางโรคผิวหนังที่ทำให้เกิดอาการคันที่เจอบ่อยที่สุดเนี่ยก็คืออาการคันจากโรคผิวแห้งนะคะซึ่ง
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ซึ่งเจอบ่อยมากอย่างโดยเฉพาะยิ่งหน้าหนาวนะคะมาและคนไข้สูงอายุจะมาด้วยเรื่องอาการคัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่บอกน้องบุ๋มไปก็คือคนไข้อาจจะมีโรคภายในซ่อนอยู่นะคะโรคที่สำคัญเลยก็อย่างเช่นโรคตับ
ค่ะ อืม
โรคไตนะคะหรือโรคทางระบบเม็ดเลือดเองนะคะหรือที่สำคัญอีกอย่างนึงคือโรคมะเร็งบางทีอาจจะมาด้วยอาการคันได้ค่ะน้องบุ๋มค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งเขาจะต้องสังเกตตัวเองแล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าอาการคันเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากผิวแห้งแต่เกิดจากโรคภายในหรือว่าโรคที่เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอันดับแรกเลยนะคะถ้าสมมุติว่าเวลาคนไข้มีอาการคัน
ค่ะ
แล้วคือถ้ามีอาการคันจากตัวผื่นผิวหนังเราก็รักษาไปตามโรคนะคะแล้วแต่ว่าเขาเป็นโรคอะไรแต่ว่าถ้ามีอาการคันโดยที่ไม่ได้มีผื่นผิวหนังชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูซิว่ามีผิวแห้งไหมนะคะถ้ามีผิวแห้งให้ให้ดูแลจัดการเรื่องผิวแห้ง
อืม ค่ะ
ก่อนการดูแลผิวในผู้สูงอายุเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
นะคะก็หลักๆเลยก็คือพยายามหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไม่อาบน้ำอุ่น
อืม ค่ะ
<laughs> นะคะสองนะคะต้องทาครีมชุ่มชื้นนะคะหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยตัวหมาดๆต้องรีบลงเลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะแบบทาง่ายแล้วสเปรย์ง่ายแล้วยาครีมเนี่ยจะซึมดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อันดับสามก็คือพยายามใช้สบู่ให้น้อยที่สุดโดยส่วนตัวหมอเองเนี่ยจะแนะนำคนไข้ว่าเช้าๆไม่ต้องฟอกเลยก็ได้เพราะเราไม่ได้สกปรกน้ำเปล่าเร็วๆแล้วก็เลยนะคะเสร็จแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยอาจจะใช้สบู่อ่อนๆที่ไม่ได้มีความเป็นด่างมากนะคะก็ก็จะช่วยทำให้ผิวผู้สูงอายุเนี่ยแห้งน้อยลงแล้วการคันก็มักจะดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือน้ำเปล่าค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อันนี้ที่คุณหมอกล่าวบอกว่าอาการคันเนี่ยเกิดจากหมายถึงบางทีเกิดจากโรคด้วยแล้วก็บางทีเกิดจากอากาศ
ค่ะ
นั่นแปลว่าการที่สองอย่างแตกปัจจัยมันเกิดแตกต่างกัน การที่จะดูแลผิวเนี่ยก็ต้องแตกต่างกันด้วยไหมคะ เช่นหมายถึงพอผิวแห้งถ้าผิวแห้งเกิดจากอากาศก็ทาครีมอาบน้ำให้ไม่ต้องใช้สบู่มากแล้วก็
ค่ะไม่อาบน้ำอุ่นค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดจากโรคอันนี้อาจจะต้องมาทานยาหรือว่า
อ่า
ทาอะไรเป็นพิเศษไหมคะคุณหมอ
อาจจะต้องรักษาตามแต่ตามแต่โรคที่เขาเป็นนะคะอย่างอย่างอย่างสมมุติถ้ามีการติดเชื้อที่ผิวหนังหรือมีผื่นผิวหนังอักเสบก็ต้องต้องรักษาไปตามไปตามแต่ละโรคนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สาเหตุอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยที่ที่อยากจะบอกว่าอาการคันอาจจะเป็นอาการเตือนนะคะในในผู้สูงอายุก็คืออาการคันที่เกิดจากโรคจากอวัยวะภายในอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะซึ่งซึ่งเจอได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ
คนไข้พวกนี้ส่วนใหญ่จะมาด้วยคันทั่วๆทั้งทั้งตัว
ทั้งตัวเลยไม่ได้เฉพาะจุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มักจะไม่ได้คันเฉพาะจุดนะคะจะมาด้วยคันทั้งตัวแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราตรวจร่างกายเบื้องต้นเราก็ต้องดูซิคนไข้มีอาการของโรคตับไหมอย่างเช่นมีตาเหลืองตัวเหลืองไหมนะคะมีมีลักษณะที่บ่งบอกว่าอาจจะเป็นโรคไตไหมอย่างเช่นมีขาบวมมีเปลือกตาบวมอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือโรคจากโรคทางเลือดก็อาจจะต้องดูว่าคนไข้มีภาวะซีดไหมนะคะแล้วก็โรคจากพวกโรคทางต่อมไร้ท่อต่างๆอย่างเช่นโรคไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้องดูว่าคนไข้มีอาการแสดงพวกนั้นไหม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญอย่างที่บอกน้องบุ๋มก็คือโรคมะเร็งนะคะโดยเฉพาะมะเร็งของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็คนไข้จะมาด้วยอาการคันได้ก็อาจจะต้องตรวจร่างกายคลำต่อมน้ำเหลืองดูแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะต้องเช็คเช็คเลือดด้วยเช็คแลบด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นั่นแปลว่าถ้าคนไข้มาพบคุณหมอเนี่ยบอกว่ามีอาการคันมามาพบคุณหมอเบื้องต้น ถ้าคุณหมอทราบว่าแต่ละคนมีลักษณะที่อาจจะมีโรคเช่นโรคตับโรคไตหรือว่ามะเร็งซ่อนอยู่จากการสังเกตลักษณะอาการเขาเนี่ยนั่นแปลว่าคุณหมอก็จะต้องส่งไปหาคุณหมอแผนกอื่นเพื่อที่จะทำการรักษาโรคนั้นหรือว่าคุณหมอจะต้องมีการให้ยาครีมไปบำรุงทาในส่วนของแก้อาการเหล่านี้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คือเบื้องต้นถ้าเราสงสัยโรคทางทางระบบอวัยวะภายในเนี่ยค่ะเราก็จะตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้วเราก็จะส่ง
ค่ะ
lab screening ให้ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยจะบอกว่าหมอผิวหนังเนี่ยสามารถวินิจฉัยโรค
ค่ะ อื่นๆอืมค่ะ
อื่นๆได้แล้วพอเราเจอแล้วเราค่อยส่งเขาไปพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อรักษาต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วระดับความคันของคนไข้ที่มาส่วนมากนี่คือเป็นทั่วตัวแต่ว่าเขาจะมีผื่นขึ้นมีผดตามตัวแดงหรือว่าไม่มีเลยแต่เป็นลักษณะอาการความรู้สึกเฉยๆอะคะคุณหมอ
ถ้าสมมุติเป็นโรคอาการคันจากอวัยวะภายในเนี่ยจากโรคภายในเนี่ยมักจะไม่ได้มีผื่นชัดเจนส่วนใหญ่จะมาด้วยก็จะเห็นเป็นรอยเกานะคะแต่
ค่ะ ค่ะ อืมแดงๆมากกว่าจากเล็บค่ะ
แดงๆเป็นรอยเการอยข่วนจากเล็บเป็นเป็นเส้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้มีลักษณะผื่นที่แบบชัดเจนนะคะให้เห็น
ค่ะ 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 ระยะเวลาที่คนไข้หรือผู้สูงอายุอาจจะต้องสังเกตตัวเองว่าเนี่ยไม่ใช่แค่แบบผิวแห้งแล้วหรือว่าเป็นการเหมือน
อืม อืม
อาจจะโดนเอ่อ มดยุงกัดแบบคันทั่วไประยะเวลาเขาควรจะสังเกตว่านานเท่าไหร่ถือว่าเป็นอาการคันที่อาจจะผิดปกติอะคะ
อืม ค่ะ ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยเราจะตัดกันที่ระยะเวลา สาม เดือน เราจะถือว่าเป็นอาการคันเรื้อรัง
อืม ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องพยายาม กำจัดสาเหตุที่เจอบ่อยก่อน
ค่ะ
อย่างเช่น อาการคันจากผิวแห้งอะไรอย่างนี้พยายามดูแลผิวเบื้องต้นอย่างที่หมอได้กล่าวไปแล้วก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้ายังไม่ดีขึ้นหรือยังไม่หายแนะนำว่าอาจจะต้องมา พบแพทย์เพื่อที่จะเพื่อที่จะหาสาเหตุต่อไปนะคะ
ค่ะ การเป็นโรคผิวหนังหรือว่ามีลักษณะอาการคันจากผิวหนังเนี่ย อันนี้ถึงขั้นต้องตรวจเลือดอะไรอย่างงี้ไหมคะคุณหมอ
ถ้ามีข้อบ่งชี้ก็ก็ควรจะตรวจค่ะ เนื่องจากโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ยเราก็รู้ว่านะมันก็มีโรคต่างๆซ่อนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางทีถ้าเขาไม่ได้ check up ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เจอได้
ค่ะ ค่ะ
อะค่ะ
ย้อนกลับมานิดนึงค่ะว่ามีคนเคยบอกหนูว่าถ้ามีลักษณะอาการคันเนี่ยหรือว่าบางทีตัวเราเป็นเหมือนผดขึ้นเรารู้สึกว่าไม่สบายเนื้อสบายตัวบางทีเราไปซื้อเหมือนคาราไมล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทาไว้ก่อนเชื่อหนูเชื่อว่าผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยบางทีอาจจะไม่อยากไปพบแพทย์คิดไว้แล้วว่าบางทีเกิดอาจจะเป็นลมพิษอาการคันปกติไปซื้อมาทาอันนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่าเอาจริงๆเลยคาลาไมน์เนี่ยนะคะมันจะเป็นคล้ายๆเป็นแป้งน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเราทาเนี่ยมันจะเย็นๆซึ่งความเย็นนั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องเรื่องเรื่องอาการคัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ มันจะช่วยได้แป๊บเดียวส่วนใหญ่ประมาณแบบไม่เกินสักสิบห้านาทีพอมันเริ่มแห้งคราวนี้ละค่ะความแห้งมันจะยิ่งอาจจะกระตุ้นให้คันมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ก็คือช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกเย็นอาจจะไม่ต้องเกาเยอะหน่อยเพราะว่ามันเย็นเอาความเย็นเข้ามาแทน
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ ถูกต้องค่ะแต่ว่ามันจะก็จะใช้ได้ชั่วระยะเวลาเดียวทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าข้อแนะนำเบื้องต้นในสำหรับการบรรเทาอาการคันเบื้องต้นนะคะส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำคนไข้ว่าถ้าคันมากๆแล้วก็แบบ พยายามไม่เกาเนี่ยอาจจะใช้พวกเจลเย็นหรือน้ำแข็งห่อผ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อมาประคบในตำแหน่งที่คันก็จะช่วยบรรเทาอาการคันได้นะคะเบื้องต้น
ค่ะ เพราะว่าความเย็นนี่จะไปช่วยให้เรารู้สึกว่าเย็นแทนไม่ได้คันอืมค่ะ
เย็นแล้วสบายขึ้นนะคะซึ่งซึ่งซึ่งก็อาจจะช่วยได้เพราะว่าการที่คนไข้เกาเอ่อคันแล้วก็เกาเนี่ยมันเหมือนเป็นวงจร
ค่ะ ค่ะ
พอยิ่งเกาก็ยิ่งคันยิ่งคันก็ยิ่งเกามันเหมือนเป็นเป็นวงจรย้อนกันไปนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยการเกาเนี่ยอาจจะทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มเติมที่ผิวหนังด้วยนะคะ
ก็จะอยู่อย่างนั้นค่ะ อืมค่ะ เพราะบางทีเล็บก็ไม่ได้สะอาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณหมอบางทีเกามากเกินไปก็แดงเป็นแผล
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ติดเชื้อแทรกอีกนะคะ
ก็ อืมอันนี้ก็จะหนักเข้าไปอีก
ใช่
อย่างที่คุณหมอบอกค่ะว่าบางที คนไทยเนี่ยจะชอบอาบน้ำอุ่นไม่ควรจะอาบน้ำอุ่นแต่ว่าอันนี้เราควรจะอาบน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าบางทีที่บ้านบางคนติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาควรจะอาบน้ำเย็นอันนี้จะช่วยเขาไหมคะ
ค่ะ โดยทั่วไปถ้าถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้หนาวมากอย่างอย่างถ้าเราอายุน้อยๆเราก็อาบน้ำเย็นได้แป๊บเดียวเสร็จใช่ไหมคะแต่ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยเขาก็จะทน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำเย็นไม่ไหวก็จะติดอาบน้ำอุ่นส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำว่าให้เปิดนิดๆแค่ประมาณอุณหภูมิห้องไม่ให้รู้สึกร้อนเกินไปนะคะแล้วก็ให้อาบเร็วๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่าอย่าใช้เวลาในการอาบน้ำนานค่ะ
ระยะเวลาการอาบน้ำจริงๆมีเฉลี่ยไหมคะว่าการอาบน้ำที่แบบว่าพอดีพอเหมาะแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาบบางคนอาบน้ำนานบางคนอาบน้ำสั้นแป๊บเดียวเหมือนวิ่งผ่านน้ำ
เอ่อ ค่ะจริงๆแล้วคนที่อาบน้ำเร็วเนี่ยวิ่งผ่านน้ำเนี่ยผิวดีกว่านะคะเพราะว่าจะไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นน้องบุ๋มอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการอาบน้ำใหม่
อืมจริงเหรอคะ ค่ะ เปลี่ยน จริงๆหนูอาบน้ำเร็วนะคะ <chuckles>
นะคะไม่ต้องอาบ อ๋อโอเค <laughs> ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษานะคะว่าการอาบน้ำแค่วันละครั้งเนี่ยจริงๆแล้วพอแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ผิวสกปรกหรืออะไรเลยนะคะแต่ว่าคนไทยเราเนาะเมืองร้อนเราก็จะติดติดว่า
ค่ะ เมืองร้อน อาบน้ำบ่อย
อาบน้ำบ่อยอาบน้ำนานบางคนเนี่ยยิ่งคันก็จะยิ่งอาบเพราะว่า
ค่ะ อาบถี่ขึ้นค่ะ
ใช่เพราะคิดว่าตัวเองเป็นโรคผิวหนังอะไรเพราะสกปรกหรือเปล่าหรืออาบน้ำแล้วอาการคันเนี่ยมันสบายขึ้นแป๊บนึงหลังจากอาบน้ำแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกค่ะก็คือเหมือนมันเป็นวงจรพอเรายิ่งยิ่งคันผิวยิ่งแห้งยิ่งไปอาบน้ำเยอะถูสบู่เยอะฟอกสบู่เยอะก็ยิ่งจะยิ่งจะยิ่งจะคันยิ่งจะผิวจะยิ่งแห้งมากขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 ทีนี้ในส่วนของสบู่ที่คุณหมอบอกค่ะจะต้องมีค่าความเป็นด่างหรือกรดนะคะคุณหมอ
เอ่อ
ที่มากน้อยในการใช้
ค่ะโดยทั่วไปสบู่ที่เราใช้สบู่ก้อนๆเนี่ยค่ะจะเป็นมีความเป็นด่างสูง
ค่ะ อืม
แล้วพอเวลาใช้เนี่ยจะทำให้ผิวแห้ง
ค่ะ
ดังนั้นข้อแนะนำก็คือพยายามใช้สบู่ที่มีความเป็นกลางพี
ค่ะ
เอช ที่มัน ห้าจุดห้า นะคะ
อันนี้เขาจะสามารถสังเกตได้จากตรงไหนบ้างไหมคะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านคิดจะไปเลือกซื้อ
เอ่ อ บางสบู่หรือครีมอาบน้ำบางยี่ห้อจะ
ค่ะ
ดีโดยเฉพาะสำหรับผิวที่บอบบางจะเขียนไว้ว่าเขามี
ค่ะ
พี เอช
อืมค่ะ
ห้าจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็น พี เอช ที่เหมาะสมสำหรับผิวพรรณของเรา
แล้วระหว่างสบู่ก้อนที่เราใช้กับบางคนเป็นใช้สบู่เหลวที่ใช้กดปั๊มอย่างนี้อ่าค่าความเป็นกรดด่างเขาต่างกันไหมคะหรือว่าจริงๆเราจะต้องยังไงก็ยังจะต้องดูที่
อืม อืม ใช่อยู่
ส่วนประกอบส่วนประกอบอยู่ใช่ไหมคะ
ดูที่ค่า พี เอช ดูที่ค่าอันนั้นมากกว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นก้อนหรือไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวเนี่ยก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรือว่าก็ต้องดูที่ส่วนประกอบแล้วก็ค่าความเป็นกรดด่างของเขา
ค่ะ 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 นอกจากนี้เรามีวิธีการเติมความชุ่มชื้นของผิวเราด้วยวิธีอื่นไหมคะเช่นทานผักผลไม้ชนิดไหนเป็นพิเศษหรืออาหารเสริมอะไรจำพวกเนี้ยค่ะคุณหมอ
ค่ะ อืม อืม จริงๆแล้วเนี่ยการทานน้ำให้อยู่ในในให้พอดีกับร่างกายเนี่ยจะช่วยนะคะเพราะว่าถ้าร่างกายขาดน้ำเนี่ยมันผิวน้ำก็จะระเหยออกไปใช่ไหมคะแล้วก็ผิวก็จะเหี่ยวแห้งเป็นธรรมดาเพราะนั้นก็ทานน้ำอย่างน้อยวันละลิตรถึงลิตรครึ่งขึ้นไปเนี่ยคงจะเหมาะสมนะคะส่วนในส่วนของวิตามินบำรุงเนี่ยอาจจะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
ไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่ว่าก็จะมีวิตามินบางชนิดที่เขาอาจจะเคลมว่าช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นพวกกลุ่มวิตามิน
อืมค่ะ
อี พวกนี้นะคะ
ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีอาหารเสริมเยอะมากเลย
อืม
บางยี่ห้อเนี่ยหนูเห็นเลยค่ะว่าขึ้นมาว่าบำรุงผิวพรรณเป็น skin โดยเฉพาะ hair โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วก็เป็นช่วยส่วนหนึ่งแต่หลักๆถ้าเราทานน้ำเยอะขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะ ทานน้ำทานอาหารให้ครบหมู่แค่นี้ก็พอเพียงพอแล้วนะคะ
ค่ะ การทานน้ำที่คุณหมอบอกคือที่คุณหมอบอกหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งต่อวันเนี่ยอันนี้จะดีกับร่างกาย ซึ่ง
ค่ะ
จะต้องบางคนคิดว่าอุ๊ยวันนี้ลืมทานหนึ่งลิตรเลยภายในแบบครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอันนี้ดีไหมคะหรือว่าเราควรจะแบ่งเป็นการจิบระหว่างวัน
อืม
ตลอดทั้งวันมารวมกันในปริมาณหนึ่งถึงลิตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะดีกว่า
อืมคิดว่าค่อยๆทานน่าจะดีกว่านะคะเพราะเราเราทานเยอะไปเนี่ยไตเรามันก็ขับออกทิ้งไปหมด
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราก็มีช่วงที่เราอาจจะเป็นแบบขาดน้ำช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็จะทำให้ผิวเหี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเฉลี่ยต่อวันน่าจะดีก่ว่าใช่ไหมคะแบบแบ่งเป็นแก้วแต่ว่าเหมือนทาน
<laughs> ใช ใช่ ค่ะ จิบไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆค่ะ
จิบไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันแล้วก็ปริมาณรวมจะดีอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่หลายๆท่านอาจจะมีรู้สึกว่าตัวเองคันแล้วผิดปกติยังไงควรจะมาพบแพทย์ในช่วงระยะเวลาไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าอาการคันในผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะมากมากกว่าที่เราคิดนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาการคันในผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะจากโรคทางผิวหนังเท่านั้นนะคะอาจจะเป็นโรคทางความผิดปกติทางร่างกายในที่อวัยวะอื่นๆได้นะคะเพราะโรคตับโรคไตโรคมะเร็งที่อาจจะเจอได้ดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้สูงอายุเนี่ยมีอาการคันเรื้อรังก็คืออย่างเช่นอาจจะเกินสักสามเดือนขึ้นไปแล้วยังไม่ดีขึ้นจากการดูแลผิวไปแล้วอย่างที่หมออธิบายไปนะคะแล้วไม่ดีขึ้นแนะนำว่าจะต้องมาพบแพทย์เพื่ออาจจะต้องตรวจเลือดหรือ lab screening ดูนิดนึงว่าเรามีอะไรซ่อนเร้นที่เป็นสาเหตุของการคันอยู่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฟังดูแล้วคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะรู้สึกคันๆยิบๆอย่าไปเกานะคะอันนี้สามารถดูแลตัวเองได้ด้วยการทานน้ำผักผลไม้ทานอาหารที่มีประโยชน์รวมไปถึงการอาบน้ำแล้วก็ใช้สบู่ที่คุณหมอบอกไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับอาการคันผิวหนังในผู้สูงอายุซึ่งเราต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพัชชาพงษ์เจริญจากหน่วยโรคผิวหนังภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และในช่วงใส่ใจในจานวันนี้รายการของเราจะมีเมนูอะไรมาฝากกันนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงใส่ใจในจานนะคะสำหรับเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้ คือยำกะหล่ำปีแครอทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะ ทำกุ้งก่อนนะคะ ก็คือกุ้งเนี่ยเราตัดหัวออกนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้แหลมเนี่ยนะคะ ดึงไปตรงกลางตัวแล้วก็จะดึงเส้นดำออกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ เพื่อให้ผิวสัมผัสเขาเรียบ แล้วก็เวลาทำแล้วเนี่ยคุณค่าอาหารเขาก็ยังจะอยู่ในเนื้อกุ้งนะคะ เมื่อดึงเส้นดำออกเนี่ยเราตักน้ำไว้สักถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็ไว้ใส่ เอาไว้ล้างเวลาเส้นดำเขาติดที่เส้นไม้แหลมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมานึ่งนะคะ กับพร้อมกับหมูนะคะ แต่เวลาที่นึ่งเนี่ยแตกต่างกันนะคะ กุ้งเนี่ยจะใช้เวลานึ่งประมาณสามนาทีก็พอนะคะ ถ้านานกว่านี้กุ้งเขาจะหดตัวมาก แล้วก็เนื้อก็จะแข็งก็จะทานไม่อร่อยนะคะ แล้วก็หมูก็จะประมาณที่สิบนาทีนะคะ เรานับเวลาจากน้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้หมูแล้วก็นำมาหั่นนะคะ ในลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พร้อมทั้งกุ้งนะคะ เราก็เอามาแกะแล้วก็ผ่าครึ่งตามยาวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมของน้ำพริกเผาที่เราจะตำกันนะคะ กระเทียมเนี่ยเราคั่วให้หอมนะคะ คั่วให้หอมเลยนะคะ คั่วนานนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แค่สุกนะคะ ต้องหอมนะคะ เมื่อก่อนที่เขาเรียกน้ำพริกเผาเพราะว่า หอมกระเทียมเนี่ยเขาจะเอาไปเผานะคะ เผาจนหอมก่อนแล้วก็เอามา โขลกเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็หัวหอมก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องคั่วให้หอมนะคะ นะคะ ก็โขลกนะคะ โขลกให้ละเอียด นะคะ เราก็ใส่พริกแห้งนะคะ โขลกเข้าด้วยกันนะคะ พริกแห้งนี่เราคั่วจนกรอบนะคะ เราก็โขลกจนกระทั่งละเอียดนะคะ ก็จะได้มาเป็นน้ำพริกเผานะคะ ที่ละเอียดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวน้ำที่สำหรับทำยำกันนะคะ เราก็ ใส่น้ำพริกเผานะคะ ลงในหม้อนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็น้ำปลานะคะ นะคะ คนให้ละลายก่อน ก่อนที่จะนำขึ้นไปตั้งไฟนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่คนให้ละลาย พอไปตั้งไฟเราก็ร้อนมากเกินไปเขาจะเป็นก้อน ระหว่างที่เรารอน้ำเคี่ยวเนี่ย เราก็จะมาดูการหั่นกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีเนี่ยเราควรจะลอกกาบออกนะคะ ลอกกาบออกแล้วก็กรีดเอาแกนกลางออกนะคะ เพราะว่าแกนกลางนี่อาจจะแข็งนิดนึงเวลายำ บางคนไม่ชอบทานนะคะ เรากรีดแกนกลางออกแล้วเราก็ซอยนะคะ ร้อนแล้วก็ซอยเล็กๆนะคะ เราควรจะแช่น้ำนิดนึงนะคะแช่ทั้งกาบนะคะแช่น้ำเย็นได้จะยิ่งดีนะคะผักจะยิ่งกรอบนะคะแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนิดนึง เราถึงจะนำมาหั่นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่สะเด็ดน้ำเป็นไงคะ กะหล่ำปีก็จะฉ่ำไปด้วยน้ำแล้วเวลายำก็จะเสียรสชาตินะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะน้ำยำใช้ได้แล้วนะคะ ละลายทั่วกันแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของความหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำกะหล่ำปีแล้วก็แครอทนะคะ มาผสมให้เคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะเคล้าเบาๆเพราะว่าผักพวกนี้เวลาเคล้าแรงเขาจะช้ำมากนะคะและทานไม่อร่อย แล้วเราก็ใส่เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเนื้อกุ้ง นะคะ เขาพอเข้ากันแล้วเราก็จะใส่น้ำยำลงไปนะคะ น้ำยำเนี่ยควรจะเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ลงไปเพราะว่าถ้าร้อนเดี๋ยวลงไปแล้วผักจะ เฉาหมดนะคะผักจะเหี่ยวหมดนะคะไม่น่าทาน นะคะพอพอพอน้ำยำเข้ากับผักดีแล้วนะคะเราจะใส่ส่วนผสมของของที่เรากรอบๆนะคะก็คือมีมะพร้าวคั่วนะคะ มะพร้าวคั่วนะคะแล้วก็ถั่วลิสงนะคะมะพร้าวคั่วเนี่ยนอกจากใส่ช่วยในเรื่องของความหอมแล้วก็ความมันแล้วนะคะเขายังช่วยในเรื่องในการดูดน้ำที่เวลาน้ำจากผักบางครั้งมันออกมามากเกินไปเนี่ยเราก็จะใส่ มะพร้าวเป็นตัวช่วยรวมทั้งถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงคั่วนะคะเราจะใส่ที่หลังมันจะคงความหอมความกรอบไปด้วยนะคะแล้วก็หัวหอมเจียวสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะเหลือไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วเราก็มาจัดลงจานนะคะ สำหรับคุณค่าทางโภชนาการนะคะของยำกะหล่ำปีแครอทนี้นะคะเราจะได้โปรตีนจากหมูแล้วก็กุ้งนะคะนอกจากนั้นเราก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการจากผักโดยเฉพาะแครอทนะคะมีเบต้าแคโรทีนนะคะที่เราใส่มะพร้าวลงไปมันมีไขมันไขมันพวกนี้จะไปช่วยดูดซึมวิตามิน เอ นะคะแล้วก็กะหล่ำปีเนี่ยยังมีสรรพคุณในเรื่องของช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ยังได้ใยอาหารได้วิตามินซีนะคะ สำหรับ คราวหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ
การปฏิบัติตนในการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี หากอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ควรเริ่มต้นที่การรับประทานอาหารดังนี้ หนึ่ง ฝึกทานอาหารรสจืดแต่เด็ก ซึ่งเป็นวิธีการหัดทานอาหารที่ถูกต้องเพื่อให้ติดเป็นนิสัยไปจนโต สอง ลดเค็มทีละน้อยเพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว สาม หลีกเลี่ยงอาหารกรุบกรอบหรืออาหารสำเร็จรูป เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เนื่องจากมีโซเดียมสูงรวมถึงอาหารจานด่วนต่างๆด้วย สี่ หลีกเลี่ยงการเติมน้ำจิ้มหรือซอส เนื่องจากจะช่วยลดเค็มได้ในระดับหนึ่ง ห้า หลีกเลี่ยงการไม่ปรุงรสเพิ่มเติมเพื่อลดการรับประทานอาหารรสจัด หก หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวาน เช่น น้ำอัดลม ชา กาแฟ เนื่องจากเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน เจ็ด หลีกเลี่ยงอาหารติดมัน ของทอด และอาหารประเภทกะทิ การรับประทานอาหารนอกบ้านอาจเป็นเรื่องยากในเรื่องของการควบคุมรสชาติ แต่สามารถทำได้โดยการอ่านฉลากให้ละเอียด และเลือกอาหารที่มีปริมาณแคลอรี่ที่เหมาะสม เป็นต้น ดังนั้นการที่จะมีสุขภาพที่ดีได้นั้น ต้องเริ่มต้นด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่ดีนะคะ
เต็มอิ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชม ทั้งความรู้จากคุณหมอ วิธีการทำอาหารเพื่อสุขภาพ รวมไปถึงเกร็ดความรู้ดีๆ ที่คุณผู้ชมได้รับไปในวันนี้ และถ้าคุณผู้ชมอยากทราบว่าครั้งหน้ารายการของเราจะมีอะไรมาฝากกันนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามรับชมรายการรุ่นใหญ่ไกลโรคย้อนหลัง สามารถติดตามรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือถ้าคุณผู้ชมมีคำถามและข้อเสนอแนะ เชิญส่งมาได้เลยตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันแก้มบุ๋มบุภานินสวัสดิ์ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ